สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ ทำไมเราถึงต้องแต่งนะครับ เพราะว่าเราต้องจัดการกิ่งนะครับ เอากิ่งที่สมบูรณ์ไว้นะครับ จัดระยะกิ่งให้มันไม่มากเกินไปนะครับ ไม่งั้นมันจะดึงอาหารกันนะครับ เดี๋ยวเราจะแต่งจากชั้นล่างไปเลยนะครับ กิ่งนี้นะครับ เอาออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ชี้ลงดินนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาออกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เอาออกนะครับ นี่นะครับ กิ่งนี้นะครับ เราก็จะเอาออกนะครับ เพราะเวลาตัดถ้าเป็นกิ่งใหญ่ก็ตัดออกมาให้ห่างจากต้นประมาณนิ้วหรือสองนิ้วนะครับ นี่นะครับ ถ้าตัดชิดต้นเกินนะครับ เชื้อราอาจจะวิ่งเข้าต้นได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะแห้งแล้วก็ฝ่อไปเองนะครับ นี่นะครับ ชั้นล่างเราจะเหลือไว้แค่สามกิ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็ชั้นที่สองนะครับ เราจะเหลือกิ่งที่สมบูรณ์ไว้นะครับ ชั้นที่สองเราจะเหลือกิ่งนี้ไว้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ตัวนี้ก็ตัดออกนะครับ กิ่งนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็ตัดออกนะครับ กิ่งนี้เราจะเหลือแค่กิ่งหลักไว้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันแยกออกมาหลายกิ่งนะครับ เราก็เหลือกิ่งหลักตรงนี้ไว้นะครับ นี่นะครับ ส่วนกิ่งนี้เราก็ตัดออกนะครับ นี่ก็ตัดออกนะครับ กิ่งนี้มันขึ้นสูงเกินเราก็ตัดออกนะครับ นี่นะครับ ตัดออกนะครับ นี่นะครับ ชั้นล่างก็จะเหลือแค่สามกิ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็มาชั้นบน ก็จะเหลือกิ่งหลักไว้สองกิ่งนะครับ นี่นะครับใครที่จะแต่งต้องกล้าแต่งนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับตอนเล็กๆมันอาจจะดูเหมือนห่างนะครับ เดี๋ยวกิ่งเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนชั้นบนนะครับ อ่า เขาจะแข่งกันเป็นยอดแล้วนะครับ หลายยอดเลยนะครับ เราต้องเหลือไว้ยอดเดียวนะครับ ตรงนี้กิ่งนี้กับกิ่งนี้ใกล้กันนะครับ เราก็ตัดกิ่งนี้ออกนะครับ ไม่งั้นมันจะเบียดกันนะครับ ในอนาคตนะครับ นี่นะครับ กิ่งนี้เราก็ตัดออกนะครับ นี่นะครับ สังเกตว่าปลายยอดจะมีหลายกิ่งนะครับ แล้วก็เอา ออกนะครับ ให้เหลือยอดเดียวนะครับ เราจะเหลือยอดที่ตรงๆไว้นะครับ ยอดนี้ก็ตัดออกนะครับ อันนี้ยอดที่ตั้งครับ เราก็ตัดออกนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ คลิปนี้ จะมีสองช่วงด้วยกันนะครับ ในการแต่งกิ่งทุเรียน ก็ช่วงแรก ผมเคยแต่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกันดูนะครับว่าครั้งแรก กับครั้งที่สอง มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะฮะ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ของหลงลับแลเสียบข้างนะครับ เป็นต้นที่อยู่ ข้างบ้านนะครับ ปลูกเอาไว้กิน เดินยอดได้สูงแล้วนะครับ เวลาแต่งกิ่งนะครับ ต้องแต่งให้ขาดนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ เมื่อกี้ผมก็ตัดไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ นี่นะครับ เรามาดูกิ่งนี้กันก่อนเลยนะครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งหลัก อันนี้เป็นกิ่งรองนะครับ แต่กิ่งรองจะเท่ากิ่งหลักแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็ตั้งแข่งกับกิ่งหลักนะครับ นี่นะครับ เราเอาออกก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่ากิ่งนี้มันอยู่ชิดกับกิ่งนี้มากเกินไปนะครับ นี่นะครับ ติดกันแล้วนะครับ นี่นะฮะ อนาคตเขาจะโตยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวกิ่งมันจะเบียดกันนะครับ มันจะบังแสงนะครับ แล้วก็ถ้าปล่อยไว้กิ่งนี้ ก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ ก็เหลือกิ่งข้างบนไว้ เพราะว่ากิ่งนี้มัน โตแข่งกับ กิ่งประธานหรือกิ่งหลักนะครับ กิ่งหลักคือกิ่งนี้นะครับ อันนี้คือ กิ่งประธานนะครับ เวลาตัด กิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ตัดออกมาออกมาสักสองนิ้วนะครับ ถ้าตัดชิดเกินมันเป็นกิ่งใหญ่มันก็นี่นะครับ ดูรอยที่ผมตัด ถ้าเป็นกิ่งใหญ่เราต้องตัดออกมาให้ ประมาณสองนิ้วนะครับ ไม่งั้นมันจะ กินเนื้อเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือผมตัดชิดเกินไปนะครับ ก็ ตัดออกมาสักสองนิ้วนะครับ ตัดออกเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ กิ่งก็จะโล่งนะครับ แดดส่องได้ทั่วถึง อันนี้ติดกัน เราก็เอาออกหนึ่งกิ่งนะครับ นี่นะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ แต่งต้องแต่งให้ขาดนะครับ อันนี้ก็เอาออกเหลืออันนี้ไว้นะครับ กิ่งนี้มันชิดกันนะครับ กับกิ่งนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ เอากิ่งนี้ออกนะครับ อันนี้ก็เอากิ่งนี้ออก นี่นะครับ ก็เหลือสองกิ่งนี้นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่านิ้วนะครับ เหลือนิ้วไว้ สองนิ้วนะครับ ข้างบนนี้สามกิ่งนี้ เดี๋ยวผมจะเอากิ่ง กลางออกนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ส่วนฉัตรข้างบนเราปล่อยไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเทียบดูนะครับว่า คลิปแรกนะครับ กับคลิปที่สองมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าผมเอามารวมกันในคลิปเดียวนะครับ แต่งกิ่งต้องแต่งให้ขาดนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ลองทำกันดูนะครับ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ